ก็ กลับมานะครับกับคดีบิดตัวเก่าตัวเดิมผมนะคดีนี้ที่พี่นานาสั่งเข้ามานะครับก็ผลิตต่อ ตัวนี้ผลิตให้รับไฟ120โวลต์นะครับ120 130ก็ใส่ไปเถอะได้หมดนะครับ เป็นเศษล็อตใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมา test ดูนะครับที่ไฟ90โวลต์นะพอดี switching ลูกค้าซื้อไป ก็ส่งไปให้ลูกค้าหมดละไม่มีทดลองเลยนะไม่ เหลือไว้ให้ทดลอง เรามาดูกันก่อน กลับที่80 85นะครับ84โวลต์นะครับที่6โอห์ม นี่นะ กระแสอยู่ที่ 12-13 แอมป์นี่แหละนะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ สบายๆใส่พัดลม สวิตช์ไอ้คาดีตัวนี้ใส่กับกล่อง 2U ขึ้นไปนะครับใส่พัดลมที่มัน สูงประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้วขึ้นไป พัดลมประมาณ 2-3 นิ้วนะฮะ ก็จะระบายทันนะครับก็ครับ18นิ้วได้4ดอกนะครับบอร์ดนี้นะ พัฒนาใหม่นะครับพัฒนาใหม่ให้ความร้อนมัน ร้อนช้ากว่าเดิมโหลดได้ต่ำกว่าเดิมนะครับถ้าดีตัวนี้นะ แต่ณที่นี้ เอาพูดออกที่84 85โวลต์นะผมตี85โวลต์แล้วกันนะครับ โอเค85โวลต์นะฮะ นี่ก็มาจะมาดูกันที่6โอห์มนะ ที่มันได้แค่นี้เพราะว่าไฟเรามันแค่90โวลต์เองนะครับไฟเลี้ยงวงจรนะ ไม่ถึง90โวลต์ด้วยซ้ำนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะไฟ เลี้ยงวงจรนะครับ ผมจะวัดไฟเลี้ยงวงจรให้ดูก่อนนะ สายหลุดเลย โอเคแป๊บหนึ่งครับ จะมาดูจะเปิดให้ดูนะครับว่า มันมาเลี้ยงวงจร91โวลต์นะได้อยู่91โวลต์นะครับ โอเค ออกมา85โวลต์นะครับ85โวลต์86โวลต์ได้ แต่ว่า หม้อแปลงมันจ่ายกระแสไม่ได้มันเลยตัดก่อนนะครับไป จะมาดูกันนะครับ85นะครับ แป๊บหนึ่งนะไม่ถนัด85คูณ85นะครับ หาร6โอห์มนะ 1,204 วัตต์นะครับ ที่6โอห์มนะครับไม่ถึง4โอห์มนะครับ ที่ไฟ90โวลต์นะครับถ้าใครมีไฟ100หรือ120โวลต์ได้วัตต์เยอะแน่นอนครับ 1,800 วัตต์ที่8โอห์มสบายเลยนะครับ แล้วก็ไฟสูงไม่ใช่ว่ามีแค่ไฟสูงอย่างเดียวนะครับ ไฟสูงกระแสก็ต้องสูงด้วยนะ เพราะบอร์ดคาร์ดีตัวนี้มันจ่ายกระแสอยู่ที่35แอมป์เลยนะครับ 35-40 แอมป์สบายสบายเลย ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ ก็พร้อมส่งแล้วแหละนะครับตอนนี้นะ